สวัสดีครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราก็จะมา test นะครับผม อ่า ก็คือเซตพ่อค้านั่นเองนะครับ พอดีได้ไปยืมมานะครับ จากคุณกอล์ฟนะครับ ก็เซตพ่อค้าเนี่ยมันจะประกอบด้วยนี่ครับการ์ด Myst Case นะครับ เป็นกล่องของขวัญนะครับผม แล้วก็ อ่า นี่ครับ เสือดาว แล้วก็ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอีกอะหมีดำนี่ครับ แล้วก็นี่ไอ้นกเพนกวินขาหักเนี่ย เพนกวินละมั้งไม่รู้ไม่รู้กันว่าใช่ตัวใช่เพนกวินหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือเป็นผีผีเด็กนะครับ ผีตุ๊กตา อ่านี่แหละครับ ก็คือเซตพ่อค้าทั้งอันนะครับผมซึ่งแต่ละอันนี้ก็จะมีคุณสมบัติของตัวเองอ่าอย่างอย่าง Myst Case เนี่ย Myst Case นี่ก็มีโอกาสตีระดับ overblock ใช่ไหมครับ ส่วนอ่าอะไรเนี่ยไอเสือดาวเนี่ยมันก็ถ้าถูกใช้โดย Merchant นะครับ ก็เกราะจะไม่พังใช่ไหมครับ แล้วก็ LUK บวกสามด้วยนะครับ LUK บวกเยอะกว่าโปลิงอีกนะฮะ แล้วก็อ่าอันนี้หมีดำก็คงรู้แล้วนะครับ Attack บวกสามสิบนะครับ ตีแต่ละครั้งนี่เสีย เอช พี หนึ่งนะครับผม นี่เมื่อใช้โดย Merchant นะครับอ่าไออาวุธนี้จะไม่วันไม่มีวันเสียหายนะครับ ยกเว้นตีบวกนะตีบวกแตกนะฮะ แล้วก็อันนี้อันนี้ก็เป็น Strength หนึ่ง Vit หนึ่งนะครับผม แล้วก็อ่าอันนี้ไอผีเนี่ย ผีเด็กเนี่ย มันก็เป็นมีโอกาสเปลี่ยนเป็น monster ตัวอื่นนะครับ เวลาเราตีตีอยู่นะครับ แต่อ่ามันโดนยกเลิกคุณสมบัติไปนะครับ เนื่องจากค่อนข้างโกงพอสมควรนะครับ แล้วก็อันนี้คือคุณสมบัติเมื่อรวมเซตนะครับ ผมได้ เอช พี สอง ทุกครั้งที่โจมตีนะครับ ก็คืออ่าได้คืนมาหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็ได้สองใช่ไหมครับหมีดำเอาไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งนะครับ ก็คืนมาตีทุกครั้งปุ๊บได้ เอช พี หนึ่งคืนมานะครับผม แล้วก็ Mammonite แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ LUK บวกสิบนะครับ ถ้า Merchant ใช้ไปอ่าใช้เซตนี้ครบเซตนะครับ มีโอกาสได้รับกล่องม่วงนะครับผม เมื่อโจมตี monster นะครับ แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อนเวทมนต์นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไป test ทีละอย่างแล้วกัน เอาเริ่มจาก เรื่อง เอช พี ก่อน นี่ครับ กดทุก buff นะครับ อันนี้ปึ๊บ อ่า นี่ครับ เอช พี ครับ เห็นไหมครับ เอช พี ขึ้นนะครับ อ่า stun ไปแล้วมัวแต่ดู เอช พี อ่า เห็นไหมครับว่า เอช พี นี่มันค่อยๆขึ้นนะครับ ตอนนี้สาม สามสองเจ็ดใช่ไหมครับ อ่า ตีปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เห็นไหมครับ สามสองแปด สามสองเก้า นี่ สามห้าแล้ว แป๊บเดียวนะครับ ก็ เอช พี ขึ้นตามจำนวนที่ตีจริงๆนะครับผม ถ้าใส่สองหมีก็เท่าตัวนะครับ ก็คือไม่ลดไม่เพิ่มนะฮะ อ่า เรียกว่า เอช พี แทบจะเต็มหลอดตลอดเวลานะฮะ นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอช พี นี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ยคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้ อ่าแล้วก็ทดลองอะไรอีกดีวะ อ่า จากที่ถามคนที่ใช้นะครับคนที่ใช้เซตเนี่ยครับเจ้าของนั่นแหละฮะ ก็ไปถามว่า Gift Box drop ดีไหมอ่าเขาก็ตอบว่าก็ drop เรื่อยๆนะครับ Gift Box Gift Box เนี่ยเรื่อยๆนะครับแต่ กล่องม่วง นานๆจะ drop ทีนะครับผมได้ อ่าถ้าจำไม่ผิดก็คือตั้งแต่ซื้อเซตนี้มาได้มาสองกล่องนะครับไอ้กล่องม่วงนั่นนะ O People Box เนี่ย O Purple Box นะฮะก็ ถามว่า work ไหมใช่ไหมครับสำหรับคนจะซื้อใช่ไหมครับ มัน เอาข้อดีก่อนข้อดีก็คือไม่เสีย เอช พี อ่าอาวุธไม่แตกเกราะไม่แตกนะครับ แล้วก็อ่าอะไรอีกว่า luck เยอะไม่เกี่ยวนะครับผม ก็นั่นแหละอาวุธไม่แตกเกราะไม่แตกแล้วก็ เอช พี มีใช้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ อ่ามีโอกาสได้ Gift Box แล้วก็กล่องม่วงนะครับผมอันนั้นคือข้อดีนะ อ่าส่วนข้อเสียของมันก็คือมันไม่เหมาะกับการใช้เก็บเลเวลเท่าไหร่นะครับเพราะมันเป็นแบบเซต เรียกว่าเซตหาตังค์ อ่าเรียกว่าเป็นเซตหาตังค์จะดีกว่านะครับ คือมันไม่ได้บวกอะไรให้มันมีประโยชน์กับการเก็บเลเวลนะครับบวก luck สิบอะไรอย่างเงี้ยคือ luck สิบนี่มันได้ critical แค่สาม attack อีก กี่หน่วยวะ สามหน่วย นิดๆเออซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับถ้าเทียบกับไปใส่แบบ หมาดำอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งมัน อ่าเหมาะกว่าเยอะเลยนะครับ อ่า อันนั้นแหละครับก็คือข้อดีข้อเสียนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการเป็นเซตเก็บเลเวลเท่าไหร่นะครับเป็น เหมาะกับจะเป็นเซตหาตังค์มากกว่านะครับ คือแล้ว map ที่เอาไว้หาตังค์ก็คือ map ที่แม่งลากได้นะครับเพราะ เออเราเน้น เน้นได้กล่องได้ gift box ได้กล่องม่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ไป หามอนที่มันวิ่งเร็วๆอะไรอย่างงี้นะครับก็ จะไปลองที่ซีนอกก็ได้นะครับออกดันชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยก็โยนขยะหนึ่งอันแล้วก็ทุบๆๆๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมันก็วิ่งมาใหม่นะครับแล้วก็ทุบใหม่นะครับก็เน้นปริมาณเข้าว่าเลยนะกันนะฮะ อ่าเพราะมันเป็นเซตหาตังค์จริงๆนะครับไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาเก็บเลเวลนะครับถ้าเก็บเลเวลเนี่ยใช้เป็นแบบธรรมดาดีกว่านะครับ เป็นแบบหมาดำ อ่าเป็นคลิปแมนติสหรือว่า อ่าชุดเกราะปิกกี้อะไรอย่างนี้จะ work กว่านะครับมัน ไม่เหมาะเลยนะครับกับการเอามาเก็บเลเวลสูงๆเนี่ยยิ่งไปเจอแบบ ตีข้ามเวลอะไรเงี้ยสมมุติเวลเจ็ดสิบเนี้ยอย่างอยากตีตัวมอนเวลมอนเจ็ดห้าอย่างแมกมาอะไรพวกเนี้ย ไม่โอเคนะครับข้อเสียอย่างใหญ่ๆเลยก็คือ มันเสียสล็อตตรงเกราะไปนะครับเพราะ เกราะเนี่ยสำคัญมากเวลาเราเก็บเลเวลกับมอนโหดๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะใช้ skill ใช่ไหมครับ และเราจะใส่เสื้อธาตุไม่ได้นะครับตรงนั้นแหละครับความชิบหายจะมาเยือนนะครับเพราะ skill กันแรงมากนะครับถ้าไม่มีเสื้อธาตุเนี่ยอย่างแมกมาอะไรอย่างนี้อย่างแมวน้ำถ้าไม่ใส่เสื้อน้ำก็โดน Water Ball ก็ร่วงนะครับ ยิ่งอนูบิสเนี่ยหนักเลยนะครับ ถ้าไม่มีเสื้อแม่มดยังไงก็ตายอนาถนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเซตสำหรับหาตังหาของแล้วกันนะครับ เอาไว้ตีมอนที่อ่อนกว่าตัวเราเองนะครับ ถ้าตีข้ามเวลแบบเก่งๆกว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ค่อย work นะครับ ใส่เซตธรรมดา work กว่านะครับ ก็ เอาไว้รีวิวคร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอ๋ออีกอย่างหนึ่ง Mammonite แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ลองก่อน เดี๋ยวถอดถอดคลิปก่อนถอดคลิป ถอดคลิป Mammonite ฟึบ อ่า Mammonite พัวนี่ครับ พันสามยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ใส่คลิปไป ฮึบ นี่ เดี๋ยว ทำไม damage มันไม่เท่ากันวะ เอาใหม่ เอาใหม่ อ่า สามพันสาม ฮึบ นี่ครับ เห็นไหมครับ แรงขึ้นมาจริงๆนะครับผม อ่า โอเคครับ ก็คงสรุปคร่าวๆได้แล้วนะครับว่า อ่า เซตพ่อค้าเนี่ย มันเหมาะกับการตีมอนที่อ่อนกว่าเรา หรือว่าเอาไว้หาตังค์มากกว่านะครับ ไม่ได้เหมาะกับการใส่มาเก็บเลเวลเลยนะครับ ข้อเสียหลักๆของแม่งเลยก็คือเสื้อทาสใส่ไม่ได้นะครับ ต้องไปใส่เป็นเสื้อเสือดาวแทนนะครับ มอนโหดๆ มันยัด skill ใส่หน้ากันรัวๆเลยนะครับ ก็เอาไว้คร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed ของ YouTube นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอ่าขอบคุณคุณก๊อฟด้วยนะครับ ที่ให้ยืมเซตมานะครับอ่าโอเคครับ สวัสดีครับ